ทดลองดันครับทดลองดัน
น่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้แล้วคนความโกง
ครับ คอยปรับเอาครับ หม้องใดมันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ คอยปรับ กำลังหัดนะครับตอนนี้ <coughs> หม้องใดเป็นหลุมเป็นอะไรก็ นั่นเอานะครับคอยปรับเอาหน้าจะขวาง นะครับ บ่แม่นง่ายนะครับงานดัน ใช้เวลาใช้ความชำนาญจักหน่อยหนึ่ง งานดันครับ
เดี๋ยวเผาที่มันยังโบราณไปนะ ขยะนี่ เอาเก็บไปที่มัน มันแอบแค่นี้แค่นี้ เกณฑ์ไม่ได้สุดปุ่นเห็นแค่นี้นะ ถ้าได้เผาขยะนี่
เรื่องภาษา
นี่เกียร์ใส่ฝุ่นสุดฝุ่นเห็นมันแป้นเลยเห็นมันทำนี่ถ้าได้เผานี่มันจะโบราณมาสิแม่
ประเทศแนวไฟ
ไถหน้าแล้วเอามาไว้ยัง เกียร์ไปสุด
ทดลองนะครับดันเบิ่งนะครับ
ที่ไหนยกแต่ล้อยกแต่ล้อ
เนี่ยก็จะยกนี่ล่ะ
ก็เลี้ยงเอาแล้วเนาะ
ก็
เลี้ยงอันนี้
มันต้องเลี้ยงปานไถ
แม่น
มันต้องเลี้ยงใบมีด
แม่เลี้ยงไว้มีดเอา
ผมว่าผมเอาลงเท่าไหร่มันบ่มีคำว่าสุดอะ ถ้าคำว่าสุดก็คือล้อยกอย่างเดียวเลย
แม่น
เกือบขนาดขาดตัวนี้
ไม่จังซี่ล่ะครับมันบ่ทันหูผมก็ยังบ่เก่ง แต่เฮาเอาพ่ออันนี้แม่ใบมีดเฮาไปได้แม่ถูมันเนียน พ่อ
เออ
แล้วรอบหลังเฮาจะค่อยอันนี้ปักลงอีกเฮาสิไปของมันจะค่อย
เอา
แม่น
control เลี้ยงมาเรื่อยๆเลี้ยงดินมาให้มันเสมอ
แม่นคุ้มใบมีด
ใบมีดไปคางรอบไปคางเป๊ะอย่างนี้
ต้องเวลาเกตนะครับต้องให้ล้อมันตรงไหนมันจะง่ายมันจะมีแรงเนี่ยแม่น มันตรงถ้าถอยตรงแล้วก็เดินหน้าให้มันตรงนี่เห็นนะ ไถคือกันนะครับไถนี่เขาจงไว้ข้างนี่ วันนี้เขาค่อยมาเก็บ
เก็บขาออก
เก็บขาออกเก็บที่หลัง
เพราะว่าถ้าไถแปลงนี่สิเก็บขอบไว้เพราะว่าแลนขอบปุ๊บขึ้นมาเลย เวลาเขาไถกินใส่เขามุมแล้วมึงจะได้คลิปดอก
แล้วก็ไถ ไปแล้วเขาค่อยมาเก็บ
ถ้าเอากินถ้าเขาเล่นกลางก็สิเป็นแล้วแนวนี่
ครับ
แต่วันนี้เขาเลิกโพดเพราะว่าต้องอยู่ประมาณนี้บ่ แต่บานเขาค่อย
แต่ทำนี่พอดีบ่เลิกดอกไถหน้าน่ะ พอดี
พอดีล่ะซ้ำนี่บ่เลิก การบ่ทันคมเลย
ลองดันลองไถเบิ่ง
เครื่องเขาก็ยังใหม่ๆอยู่บ่ทันพ่อ
แต่ว่าเวลาเราต้องเลี่ยง เวลาไถเราต้องเลี่ยงผานซอยนำนั่นนะ
อืม
ถ้ามันลงลึก เราก็ยกหางซอยนิดนึง นะครับ เพราะว่าหน้า
โทรศัพท์มานำบ่ งานเข้าเลย
เป็นหยัง
โทรศัพท์ ก็ผมเอามานำบ่มานำ งั้น เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดต่อเด้อตา มันแมคโครมันเข้าฟาร์ม
เออ
ผมอันลอกบ่อหกอยู่ฟาร์มเช้าผมไปมาแล้วรอบนึงบ่ทันมา เอาซ้ำนี่ก็ฟาร์มไปกินเขา
เอา
เดี๋ยวค่อยมา
เอารอบนึงเบิ่ง
ได้ครับ
เออเอารอบนึงพ่อเดี๋ยวเขาเลย เอาออกไป
เอาจะได้เกาะ
นี่เห็นไหมแป้งสิแม่
อ๋อสิเอาอัน
เออสิเผา
ไฟมันขึ้นพุ่น
เออ บ่ให้มันลงมาพี่นะ
เพิ่นสิเฮ็ดแนวไฟ
เออ สิเผาไอ้ขยะนี่หาไปที่ว่า
ไถออกก็ได้ไถริม
เออไถออกไปพุ่นเลย ไถเลยก็ได้ ไถเลยก็ไฟไป
เอาครับ ให้เพิ่นซ้อมมือก่อนครับ จักหน่อยก็ เก่งเอง นะครับ ครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับสำหรับเซลล์อาร์ตหรือว่าผู้ใดอยากได้รถแทรกเตอร์ฟรีดาวน์ก็มาเอาครับ40-50แรง นะครับ คอยให้เพิ่น
ไถเลย ไถเลย เอาไปเลย เอาไปเลย
ให้เพิ่น หัดให้จนเป็นนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วง
อ๋อเป็นเดียวตาก็เจ็บแนวไฟ แนวไฟกัน คือ
รถใหญ่มันก็จะ มีตอนมัน เลี้ยวนะครับมันก็จะเป็น
รอบแรกมันยากมันก็บ่เก่งแล้วตัวนี้มันบ่เก่งหรอก
ดินนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับเราก็ค่อยถ้าแม่นมีรถไถเจ้าของก็ปรับเอาครับ มันก็จะง่าย นะครับตอนนี้เราก็
มันบ่คือเหยียบเพิ่มไป
นะครับ อ่ะ นะครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ เฮากับพาเพิ่นหัดจนเป็นเพิ่นละครับจนเพิ่น พอใจนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ละกันพี่น้องสวัสดี ครับ